ท้องว่างแล้วไปกินชาเขียวมัทฉะแม่งมึนชิบหายเลยเฮียกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่มิรักแฟนเพลงที่ดูย้อนหลังนะครับกับ ของลุงเอด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ดูเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทำอะไรก่อนคะเข้ามาแล้วนะครับ
ไอลิงอ้วน มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละอีดอกอ้วน
มึงนั่นแหละ มึงนั่นแหละไอ้อ้วนมึงนั่นแหละ
ไม่ลงทุนเลยหรอวะ
เชื่อเท่าไหร่
ปัญญาอ่อนนะอย่างงี้ เงียบเงียบดีเอ
วันนี้กูจะมา feel like นักแข่งน้องเข้าใจไหม
เดี๋ยวนี้เอไปแนวติดดังซะแล้วไป collab แต่กับนักธุรกิจไม่เอาฮาเหมือนแต่ก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเปลี่ยนไป
น้องแล้วกูจะเป็นวัยรุ่นพันล้านมั่งไม่ได้เหรอ
วันนี้มาขายอะไร
ขายม้ามึงไอ้เหี้ย เอ้าลืมติดแท็กไอ้นี่ อันนั้นปิด
มาได้ซักทีไอหนังหมา
มึงไงนางมาเดี๋ยวติดแท็กก่อนใครซื้อเสื้อนั้นปูดแล้วได้บ้างอุ้ยลุงเอได้ค่าคอมด้วยนะลุงเอเห็นแล้วเมื่อกี้
ไม่อยากด่าลุงเอเลยแต่ว่าบ้านไม่มีนาฬิกาหรอ
ทำไมอ่ะ บ้านไม่มีนาฬิกาทำไมมึงจะซื้อให้กูอ่ะน้อง
กระบือเกมมิ่ง
มึงอะกระบือเกมมิ่งพ่อมึงเถอะ ไม่มีหรอกกระบือเกมมิ่งอะนะครับ นะฮะสวัสดีคนดูด้วยนะครับ
แอคหาพ่อมรึงเหรอ
แอคพ่อมึงมั้ง ลุงเอครับวันนี้วันเกิดผมมึงเกิดบ่อยจังวะ Happy Birthday น้องเวียด้วยนะครับมีความสุขมากสุขภาพร่างกายแข็งแรงรักนะครับ
ใส่ตัวนี้ละหล่อเกิน
จริงเหรอ
หล่อเกินไปกูไม่ชอบเอาลุคอุบาทกลับมาเถอะเอ
น้อง กูร้อนแล้วเนี่ยกูเริ่มร้อนแล้ว
ลงทุนมากไป
ลงทุนมากไปก็ไม่ดีอีกอ่ะ พรุ่งนี้ใครจะไปเจอลุงเอบ้าง พรุ่งนี้ อยู่
น่ารังเกียจ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลยกูยังไม่ได้พูดเลยกินข้าวแต่ก็ยอมรับอ่ะมีอ่ะข้าวมีเตรียมมาอ่ะยอมรับอ่ะมี
ปัญญาอ่อน
ปัญญาอ่อนพ่อมึงเด็กข้าวได้ไหมล่ะ คุณปัญญาอ่อนกินข้าวได้ไหมไม่ได้อันนี้ปัญญาแข็งกินข้าวได้ อันนี้ราดหน้าไม่ใช่ข้าว
เบียวนักแข่งวาลอแรนต์ มึงยังโหลดสมัครเข้าเกมไม่เป็นเลน ลุงเอครับ happy birthday ผมหน่อยครับผมชื่อออฟ
Happy Birthday น้องออฟนะครับแต่ลุงเออุ่นใจอย่างหนึ่งคือพรุ่งนี้มีที่ตรวจอาวุธ
ไม่ลงทุน
นะครับ พรุ่งนี้มีสแกนอาวุธเข้ากูปลอดภัยละ นะฮะแต่หน้างานเดี๋ยวว่ากันนะครับก่อนเข้างานเดี๋ยวดูลาดเราอีกทีหนึ่ง
ลุงครับมีคนให้ผมเลือกระหว่างรถไถ2
ครับ
คัน กับลูกอม30 เม็ด ผมเลือกลูกอมเพราะได้เยอะกว่า มึงนี่ติดดังนะ ไม่คิดจะลงทุนแทนที่จะเช่าศูนย์ประชุมจัดงานบิดครับเอง
น้องน้องไอ้พ่อมึงเช่าเองเถอะตังกูไม่มีถึงขนาดนั้นหรอก
เสื้อกูเห็นอยู่แถวตลาดไทย แล้วบอกจากฝรั่งเศส
มึงดูดิ ขอบคุณออฟตัสด้วยที่เอามาฝากนี่
กูว่าทรงนี่เศษฝรั่งไอกระบืออีสปอร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางทอง
แชมเปี้ยนมึงรู้จักป่ะไอ้เหี้ย
หน้าปากซอยนะครับพี่
กูไม่ได้เป็นวินน้องกูไม่ได้ขับวินนี่
ไปรษณีย์ไทยเข้าสปอนหรอครับ
น้องไม่ใช่ไปรษณีย์ไทยน้องมึงดูดีๆดีมึงบอกกูใส่ชุดไปรษณีย์ มึงเท่ขนาดนี้น่ะ
ปัญญาอ่อนไอเอปะปะโปไต้ไต้ไต้ปะปะโปไต้ไต้ไต้ปะปะปะโปไต้โปไต้โปไต้
มึงนั่นแหละ แต่ลุงเอจะไปออกงานบิดครับนะน้องนะครับ
ลุงมิตรป้านุชตาชัยยายถนอมพี่เอพี่ก้อยพี่นายพี่สา
พี่ก้อยไหนมึงอะน้อง มึงหลอนใครเนี่ยพี่ก้อยไหนมึงอะ
ลิงสิงสนามหรอคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลิงลื่นกล้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวานอนฟันเหลืองฟันเหลือกกล้วยเคือง
วานอนฟันเหลืองนะครับ บอกแม่งนะวานอนฟันเหลืองอะ
วันนี้ไปเก็บหนี้ที่ไหนครับ
ไม่ใช่แก๊งหมวกกันน็อกนะครับไม่ใช่แก๊งหมวกกันน็อกนะครับสวัสดีผู้ชมย้อนหลังด้วยนะครับพรุ่งนี้ใครไปเจอลุงเอบ้าง
มาช้าจะลงตอนไหนไม่ลงทุนเมื่อไหร่ collab กับมิสเตอร์บีสวะ
กูไม่ได้มองมิสเตอร์บีทกูมองเรื่องนั้นทำนะกูบอกแค่นี้
สวัสดีครับลุงอยากดีดว่าลุงทำไงดีวะลุง
ครับ แค่นี้เลยครับ
ดูดมาดิข่วยไรอยู่วะ
ดูดม้าดีกว่าไม่ต้องแดกทิ้งไปซะ
ราว
ดีเหมือนกัน
ยสตนนะครับลุงเอ
แปลว่าอะไรอ่ะยสตน
อยากเย็ดสดแตกในกับลุงเอ
นะครับยสตน
กูลงทะเบียนไปงานบิดครับเตรียมสมองไปรับความรู้เต็มที่ เปิดเจอสตอรี่เมืองกูโยนสมองทิ้งละ
น้อง
มาเก็บดอกเบี้ยหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวัสดีครับลุงเอ
น้องมึงอาจจะได้เห็นพันลงทุนกูก็ได้เขาไม่เชิญกูหรอกถ้าเขาไม่เล็งเห็นกูอะ
บาสก็เหมือนความรักไม่โดนแย่งก็โดนหลอก
ได้ข่าวว่าคนในฮอก็ 4-5 พันคนแล้วนะ งานบิดครับอะ เขาเชิญได้ไป
เปลี่ยนเกมได้ไหมครับลุงเอเบื่อเกมนี้เต็มทนแล้วจริงๆนะครับเบื่อมากว่าแต่ไลฟ์นี้แจกหลอดบอกครับ
แจกหลอดบอกพ่อมึงแจกหลอดไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
แล้วไอ้คนเหี้ยสตรีมเมอร์พ่อมึงไรแจกหลอด
อย่าตกใจผมเป็นมิตร
เฮ้ยเป็นพ่อลุงเอเหรอ
ส่วนลุงเป็นนุชนะครับ
ได้กันไหมทีนี้
ลุงนี่เหมือนนักแข่ง F1 จัง
เฮ้ย
แต่ผมว่าลุงน่าจะควรไปขี่ควายดีกว่า
น้องไอ้พ่อมึงแต่งชุดเอฟวันขี่ควาย
หัวแถว vs หัวกรวยอยากเห็น vs คนตื่นทำจังครับ
ไม่เอาน้องเขาสาระเกินลุงเอไม่ชอบคนมีสาระลุงเอไม่ชอบ เขาอาจารย์เบียร์เขาสอนสาระได้ดีเกินแล้ว
อันนี้เป็นความรู้นะครับมีดพลาสติกสามารถผ่านเครื่องตรวจได้อย่างมือมีดอันนี้ก็พอแล้ว
พลาสติกกินกูไม่ลงหรอกน้องติดไขมันกู
เดี๋ยวผมส่งเสื้อบอลปีลึกหายากให้ครับข้างหลังสกรีนรักทักษิณรักเพื่อไทยที่ลุงชอบ
เฮ้ย ปีลึกนะครับเรารักทักษิณนะครับเสื้อบอลปีลึก
เปิดร้านขายอุปกรณ์จีบจ้วงแทงหน้างานนะครับมาอุดหนุนกันได้
น้องไม่มีครับไม่มีครับเขาตรวจอาวุธนะครับพรุ่งนี้ใครไปเขาตรวจอาวุธนะจ๊ะนะฮะ
กูจะไปรู้แม่มึงหรอ
กูมึงไม่รู้แม่กูแต่กูรู้มาแล้วไงไอ้เหี้ยกูบอกมึงอยู่ว่าเขาตรวจอาวุธลูกอีนอตา ทั้งที่
คำถามชิงหัวล้านอาวุธประเทศไหนเป็นนักแสดง
อาวุธประเทศไหนวะ
เฉลยญี่ปุ่นเพราะมีดาบกันตนา
ทำไมอ่ะ ดาบกันตนานะครับ
ลุงเอครับผมสงสัยมานานละถ้าทำประกันชีวิตเวลาตายเราจะได้เกิดใหม่เลยไหมครับ
ให้พ่อมึงนะประเกิดเตียงเนาะให้พ่อมึงประกันไหมครับนะครับไม่ได้อวดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดี
อวด